ดูครับ revo pro ครับจากนุก อี ซี ยู ครับจูนปลายป่าครับ มาการซ้อมครับรันนี้เป็นรันแรกครับวันนี้ครับผม มาดูกัน revo pro ดูครับเสียหนุ่มรถเกี่ยวครับผม โอ เอ็ม ซี นุก อี ซี ยู ครับ หนึ่งสี่ห้าเก้าครับผม หนึ่งสี่สองห้าครับอ้าวยกไปแล้วรถมีอาการครับ เก้าเจ็ด เก้าสาม
ไม่เอาเลย
รันแรกครับผม